มุมนี้เวลาเล็บยาวมาหนูเจ็บไหมลูก มุมนี้นะ หนังอย่างนี้แม่ตัดออกนะคะ หนีบหนังออก หยดยาชาแล้วหนูทนนิดนึงนะคะลูก อืม อืม นิดเดียว เขาเคยไปตัดเล็บขบที่ไหนไหม
ไม่เคยค่ะ
นิดนึง เก่งมากเลย โอ้ยน้องสาร อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าทำไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวก็หาย
นิดเดียวหรอก หนึ่ง สอง ร้องไห้วันนี้หนูจะได้หาย หนูเก่งมาก
เขาดึงแล้วเสร็จเรียบร้อย ฝัง ฝังนี้ไง
แม่ดูสิหนังเขา ที่มันบวมอ่ะ นี่เขาเป็นหนังก้อน ดูใหญ่ไหม เห็นไหม อ่ะโล่งไหมลูก
โล่งเลย
อืม
ฝังมา
ไม่มีเสียง หนูร้องไห้ ถ้าหนูยังเด็กอยู่ หนูอย่าไปตัดเล็บแบบนี้นะคะ พยายามตัดตรงนะลูก อ่ะ เดี๋ยวป้าทำแผลให้นะ โอเค เอาข้างนี้ขึ้นไปก่อน เอาข้างนี้ขึ้นเลย อ่ะ อ่ะ ป้าให้ชิชชู่ หัวเราะได้ละ ออกไปละหนึ่งชิ้น อืม อืม อันนี้นะคะ หนังอย่างนี้ตัดออก ตัดหนังแทนการเราตัดเข้าไปในซอกนะ เนี่ย ดู เนี่ยเขาเป็นหนังก้อนเนี่ย เวลาที่เล็บยาวมากดเราก็จะเจ็บ ข้างนี้หนูปวดตุ๊บๆไหมลูก ไหนบอกป้าสิเนาะ หนู หนูไม่พูด หนูพยักหน้าเอานะ หนูทนนิดนึงนะลูก อันนี้ป้าหยดยาชาแล้ว หนูจะได้ไม่เป็นหนังบวมแบบนี้ ถ้าหนูเป็นหนังบวมแบบนี้ หนังเนี่ยมันจะกลายเป็นหนังก้อนใหญ่มาก อ่า ลูกเก่งมาก อ่า หนึ่งสองสามนะ ป้าขอหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โห ลูกเก่งมาก ใหญ่มากเลยลูก ชิ้น หนูดูสิลูกเนี่ย ชิ้นแม่เห็นไหม เนี่ย ดูชิ้น อันนี้หยดยาชาแล้วเลือดมันจะไม่ค่อยออก อืม
ชิ้นเบ้อเร่อเลย
อืม ลูกเก่งมาก ลูกเก่งมาก อ่ะ ป้ากดแล้วโล่งไหม
โอ้โหดูชิ้นเบ้อเร่อเลย
อือหือดู เนี่ย มันถึงบวมเข้าไปอยู่ข้างใน เก่งที่สุด